ตอนนี้กำลัง ถ่ายทอดสดอยู่ที่ศาลายานะครับ ทวีวัฒนาห้าสิบเก้าใครเอาไปใช้ก็ไปใช้ได้นะครับแบบนึงนะ เป็นท่าหัวไหล่อย่างเงี้ยครับ อ่าไอหัวไหล่ที่มีกล้ามเท่ๆอย่างเงี้ยครับไม่รู้เคยเอาไปหรือยังน่าจะท่าใหม่นะ แบบนึงนะ วันไหนไม่ได้อัดนี่อารมณ์เสีย โอเค ลิโพ กระทิงแดง แรงเยอร์ประมาณนี้ครับประมาณอย่างนี้นะครับเอาให้ ไหล่มันกระทบกับลำตัว ทำให้ลำตัวอ่า อ่าหุ่นดีขึ้น ลิโพกระทิงแดงแรงเยอร์อะไรวะ เอ็มร้อยห้าสิบ ประมาณประมาณอย่างนี้นะครับโอเค คาราบาวแดงด้วยโอเคโอเค โอเคประมาณนี้นะครับโอเค เอาไปหาจะลงยังไงประมาณนี้ หัวไหล่ขึ้นขึ้นลง คาราบาวแดงกระทิงแดงแรงเยอร์ประมาณนี้ครับ แรงเยอะเลยแรงเยอะเลยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ถ้าทำให้ลำตัวดีขึ้นนะครับ ทำตามง่ายๆนะครับง่ายๆนะ ขึ้นลงแรงเยอะแรงเยอะแรงเยอะประมาณนี้แรงเยอะ แรงเยอะมีแรงเยอะเท่าไหร่ใส่ไปเมื่อนั้นนะครับขึ้นลงแรงเยอะอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ อันนี้สดๆนะครับจากศาลายานะครับแรงเยอะแรงเยอะอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ เอ็มร้อยห้าสิบกระทิงแดงแรงเยอะ คาราบาวแดง ไปแล้วบ๊ายบาย